กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เร่งประชุมหารือกับตำรวจ หลังรับคดีหมอบุญกับพวกถูกกล่าวหากระทำความผิดตามพรก.กู้ยืมเงิน อันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเพื่อให้ทันกำหนดส่งสำนวนอัยการ ทางด้านของร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้กล่าวสรุปการประชุมว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีดังกล่าวมาไว้เป็นคดีพิเศษแล้ว จากนั้นก็จะมีการพิจารณาร่วมกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถึงแนวทางการประสานความร่วมมือในการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐาน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เพื่อให้เกิดความครบถ้วนรอบด้านรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการสืบสวนสอบสวนและสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นกับผู้ที่ได้รับผลกระทบกับทางคดีมากที่สุด ซึ่งมีมากกว่า 495 ราย ทั้งนี้แม้มีกำหนดระยะเวลาในการดำเนินงานไม่มาก เนื่องจากว่ายังคงมีกรณีเรื่องของพยานหลักฐานอื่นๆ แม้ว่าในตอนนี้ทางคดีจะมีการจับกุมผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการแล้วจำนวน 13 ราย แต่ด้วยมูลค่าความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้นมีจำนวนมากกว่า 12,000 ล้านบาท ทั้งนี้เพื่อให้ทันกำหนดส่งสำนวนให้กับอัยการตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด